โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม uke-uke กับพี่กวน KNcrazy กันอีกแล้วนะครับผ
วู้ฮู้
ม
สวัสดีค่ะ
โอเคนะฮะวันนี้นะเราอยู่กันใน Minecraft ฟาร์มหรรษา
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้
ใช่แล้วนะครับผมวันนี้นะฮะเราเหลือสิ่งปลูกสร้างอย่างสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งก็คืออะไรนะ
ว เท้าฮอ
เออชาวหอซึ่งไม่รู้ว่าเป็น่อะไรนะเราก็ต้องมาดูกันรู้สึกว่ามันต้องใช้สิ่งปลูกสร้างเยอะมากนะครับทั้งไม้ทั้งหินนะซึ่งเราก็เตรียมไปแล้วนี่พี่ก็เอามาหมดเลยแล้วกันนะเท่าที่แบบ
ใช่ใช่ใช ใช่ใช่ใช่ เอาไปเลยจ้า
เออช่องพอใส่ได้อะแล้วก็ต้องใช้เงินมหาศาลด้วยตอนนี้พี่มีห้าหมื่นสี่พี่ขวัญแบบไม่ออกตังค์เลย
<chuckles> ใช้เงินสามหมื่นสอง
พี่ขวัญไม่ออกตังค์เลยทุกคนดูดิ
ก็เขาไม่มีตังค์
สวัสดีครับคุณไม้ครับผมขอซื้อชาวฮอครับผมมาอย่างสุดท้ายก็ได้นะตึงอุ้ยจนเลยอะเหลือสองหมื่นเฮ้ย
<chuckles> โอ้ย <laughs>
ของที่ใหญ่ที่สุดเหรอมันใหญ่ขนาดไหนวะเนี่ยตรงนี้วางไม่ได้เดี๋ยวขอไปไกลๆก่อน
โอ้โห ใหญ่ปะใหญ่ปะ เพราะว่ามันอาจจะต้องอยู่ไกลนิดนึง
ใช่แล้วก็ต้องอยู่แบบแถวเหมืองเลยอะ
เออแล้วก็ก่อนที่เราจะแคนนะคะทุกคนหิมะมันตกค่ะมันก็เลยเห็นปะมีแบบว่าหิมะนะคะ
ใช่ อุ้ยไว้ไหนดีอะใหญ่มาก
มันใหญ่ขนาดไหนอ่ะ
วางทับที่นี่เลยละ
ก็ตรงนี้ไปดิเออตรงนี้เลยตรงนี้แบบว่าได้อยู่กว้าง
วางทับที่เลยแล้วกันนะ ตรงนี้คือแบบมันไม่มีส่วนที่ลอยเออมีว่ะลอยลอยแบบลอยมากเลยตอนนี้
เออ
<laughs> เฮ้ยตรงนี้ดีกว่านี่นี่ตรงนี้น่าจะไม่มีปัญหา
จมน้ำ <chuckles> เขาว่าจมน้ำ
ไม่จม
เนี่ยตรงนี้มันก็ลอยอะดิเนี่ยตรงนี้มันเป็นถ้ำอะ
เอาก็วางทับไปเลยไง เออว่ะมีรูอยู่ตรงนี้
อ๋อ มันก็ลอยไงมันมีรู
ต้องเหยียบมาอีกบล็อกหนึ่ง
ตรงนี้ไม่ได้เหรอเนี่ยข้างๆตรงโบสถ์เลยอะเนี่ยตรงนี้ก็พื้นที่กว้างอยู่นะ
ไม่พอ
ไม่พอจริงดิเอาลองลองหน่อยดิ
<laughs> จริง อ่ะได้ได้ได้อ่ะ
แถวเนี้ยนะ เนี่ยเนี่ยแถวเนี้ย
แค่นี้นะหันหน้าอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ลองดู
อ่ะวางละ ดูแป๊บ ไม่ได้มันติดข้างหลังอ่ะมันกินดินเข้าไปอ่ะต้องเหยียบมาหน่อยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ perfect
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เฮ้ยต้องเหยียบเหยียบมาอีกสัก
วิ่งตกน้ำ
เหยียบมาอีกสักบล็อกหนึ่งแล้วนะอ่ะตรงนี้ตรงนี้น่าจะ perfect แล้วไม่ติดอะไรแล้วแล้วว่า
โหจากที่ uke วิ่งวนนี่ท่าทางจะใหญ่มากอะทุกคน
ใหญ่ดีเอาละนะกดแล้วนะ
<laughs> จัดเลยจัดเล
มาเลยครับ
ย
ผมบอกเลยว่าอีกนานกว่าจะสร้างเสร็จคือใหญ่เบิ่มมาก
<chuckles> สู้ๆนะคะคุณไม้สู้ๆนะคะหุ้ย
แล้วก็มีน้องบอกว่ามันจะมีร้านขายของที่มันขายของปลูกผักในฤดูเนี้ยแต่ว่าไม่ใช่ร้านนั้นน่ะอาจจะเป็นของที่เราสร้างใหม่หรือไม่ก็เป็นคุณบาทหลวงนี่เรามาดูกันไหม
ว่า อ่ะฮะเอ้าคุณบาทหลวงเขาเปิดไหม
ไม่รู้ว่าบาทหลวงนี่เปิดหรือยังเออยังไม่เปิดอ่ะเปิดกี่โมงวะเนี่ย
เลยเวลาปะนี่บ่ายสามแล้วนะ
ยังแสดงว่าเปิดตีหนึ่งว่ะต้องรอว่ะ
อืม คือตี
โอ้
หนึ่ง ถึงเจ็ดโมงเช้าคือแบบว่า
แต่ แต่เปิดดึกมากแต่ถ้าเรานอนอ่ะมันจะหกโมงเราสามารถมาซื้อตอนเจ็ดโมงได้เอางั้นไหมอะ
<chuckles> อา ใช่ ๆ ๆ ได้ ๆๆๆ
เราต้องรีบวิ่งมาเลยนะห้ามทะเลถลายนะเฮ้ยก่อนอื่นเราไป
ว่าต้องทำงาน
ร้านขายอาหารก่อนเผื่อมีสูตรใหม่ๆนะ
เขาปิดแล้วหรือยังเนี่ย
สี่โมงอะนะ
สี่โมงแล้ว เขาปิด สี่โมงครึ่งเปล่า
อุ้ยเฮ้ยเผลอๆกดตี
ว้าย ไปตีเขาทำไมอะ
นี่ไงไข่เจียวออมเล็ต
เฮ้ ย ออมเล็ต โอเคซื้อแล้วทุกคน
เอ้ยเรามีไข่ด้วยเรามีไข่เยอะมากอุ้ยเรียนรู้เรียนรู้
ใช่ ไข่ที่บ้านเราแบบ โอ้โฮ เยอะมาก โอเค เรียนรู้ค่ะอื้อฮือ
ไหนต้องไปเปิดสูตรด
อาหารเช้าที่น่ากิน
ู
อุ๊ย เธอ มันจะมืดแล้วเหรอ ทำไมมัน มืดไวจัง
Frying pan ออมเล็ตอุ้ยมันใช้น้ำมันด้วยอ่ะเอาจากไหนอ่ะ oil
ใช้น้ำมันด้วยเหรอ?
ใช่แล้วก็ใช้ไข่แล้วก็ใช้นมไข่ใหญ่ก็ต้องใช้กับนมใหญ่ไข่เล็กก็ใช้กับนมเล็ก
สี งั้นที่เราขายก็คือ Cooking Oil เพราะว่าน่าจะไปซื้อตามร้านค้าได้เปล่า?
โหและรี restore เจ็ดช่องอ่ะเยอะมาก
<chuckles> คน
เออร้านค้าจะมีน้ำมันขายงั้นเราไปนอนก่อน
ร้านปิดแล้วมั้ง แต่เขาว่าปิดแล้ว ใช่ น่าจะต้องนอนแล้วเราอะ จริงอ้าว
ห้าโมงเย็นก็นอนแล้ว <laughs> รีบจัด
<chuckles> รีบนอนไง จะได้รีบตื่น
ไปไปไปรีบไปบาทหลวงก่อน
โอเคไปเร็ว ๆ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 ๆโอ้
รีบไปบาทหลวงก่อนอุ้ย อันนี้ไปไม่ได้
นี่ทุกคนหิมะตก หิมะตกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ต้องรีบไปเรามีเวลาอีกห้าสิบนาทีไปแล้ว
เร็วๆ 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 ๆ
อุ้ยต้องรีบมากเลยอ่ะ
เนี่ยเขาวิ่งมาแล้ว ถ้าเกิดบาทหลวงไม่อยู่นี่คือแบบ ซวยเลยนะ อยู่ ๆ ๆ ๆๆสวัสดีค่ะ
ใช่บาทหลวงมันชอบแวะ นี่ไงวิไข่ชุดก้อ
โอ้โฮ <laughs> แล้วราคา หนึ่งล้าน บ้าบอเถอะ
ถูกสุด ถูกสุดก็ห้าแสน <laughs> พวกอุปกรณ์
<chuckles> บ้าบอเถอะ หนึ่งล้าน อะโอ้โฮเป็นเออใช่
แต่มันจะเป็นของแบบ
เป็นพวกอุปกรณ์
unlimit แล้วทำได้แบบหนึ่งช่องเลยเธอกดทีละหนึ่งช่อง
โอ้ แล้วเธอดูนี่ดิ ไอ้บัวรดน้ำอะ เก้าคูณเก้า อะแต่ว่าราคาห้าแสนอะ <chuckles>
ใช่ก็คือกดทีละหนึ่งช่องเป็นของที่โหดที่สุดเลย่มั้งเออ
ใช น่าจะใช่นะทุกคน อื้อฮือ
โอ
ของแบบอลังการเว้อร์อะ
โหดมาก
ไม่มีตังค์ซื้อค่ะ
แล้วก็มียาไอ้เนี่ย mystical fertilizer เนี่ยคือน่าจะเป็นเหมือน bone meal อะคือไปหยอดแล้วก็โตเลยเฮ้ยอย่างนั้นเราต้องเก็บตังค์ให้ได้ห้าแสนแต่ว่าเราไม่มีของมาปลูกอะหิมะก่อนแล้วเนี่ย
อืม โอ้โฮ
หิมะก่อนแล้วเนี่ย
ทุกคนห้าแสน ห้าแสน ฮัลโหล ไม่ได้เก็บได้ง่าย ๆนะ
หรือว่าฤดูนี้เขาให้เราใช้ไข่กับวัวใช่ไหมเราต้อง
น่าจะมั้ง
ใช้เงินหมุนไก่อะหมุนไก่หมุนไก่หมุนวัวเนี่ยซื้อมาผสมเยอะๆอะไรเงี้ย
ไม่รู้แฮะ โอ๊ะ น้องเป็นหวัดอะ น้องแกะเป็นหวัด
ปล่อยน้องแก่ <laughs> เราไม่ได้ใช้เงินจากน้องแก่เลยเออเราทำไข่เจียวมาขายแล้วกันเนาะแล้วก็ซื้อไก่ซื้อวัวเพิ่มผสมวัวผสมไก่
อา อื
เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวมาก
ม
cooking แต่แต่แต่ทอดไข่
โอ้โฮ เขาทอดจริงๆนะเนี่ย
เอานมเล็กไป นี่นี่
อานมมา
อุ้ย
โอ๊ยทำไมให้เขาเป็นนมเล็กอะ
โอ้ยไข่ใหญ่มาก
ว้าวน่ากินจังเลยอะ
คุกครับคุกครับทอดไข่ครับวันนี้เป็นพนักงานทอดไข่
แล้วประเด็นคือเขาเขาทำได้หรือเปล่าเนี่ยทำได้เลยใช่ไหม
ทำได้ทำได้นี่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 ทอดอยู่ทอดอยู่
นมไข่นมนมเล็กผสมกันได้หมดใช่ไหม
เฮ้ยขโมยไข่ ขโมยไข่เจียวเหรอ
<chuckles> ขโมยแล้วจ้าคุกแล้วจ้า
ทำไมไข่มันไม่รวมกันนะ
ใช่บางทีมันไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำไมถึงไม่รวมกันไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เป็นเป็นเป็นทอดไข่ครับ
เราจะทำออมเล็ตไปขายเหรอ
ใช่เก็บไว้กินด้วยเพราะว่าเปิด
อ่า
มันเพิ่มตั้งแปดช่องอ่ะคิดดูดิโหดมาก
ได้ครับผมทำไปเรื่อยๆทุกคน
ทอดไข่ครับผมพนักงานทอดไข่เจียว
cooking cooking cooking
ทอดเอ้ยกินไข่เจียวร้อนๆในนั้นหนาวก็อุ้ย perfect
ใช่อ่ะเขาเขาเก็บไว้ในตู้เย็นมีสองสองจานนะไข่เจียว
จะบอกว่าออมเล็ตคือไม่ได้เหมือนไข่เจียวนะครับมันคือไข่คนนะครับ
ไข่คนไข่คน
ไข่มนุษย์อะ
ไม่ใช่ไข่คนอย่างนั้นนะไม่ใช่ไข่คนอย่างนั้นนะ
<laughs>
คนอีกอย่างนะทุกคน <chuckles> มีเมนูอาหารใหม่มาหรือเปล่า
อุ้ย คนนี้คือคนนี้ร้านขายนาฬิกานี่นะมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย
ใช่เขามาจีบสาวเปล่า
อุ้ย egg over rice ข้าวไข่ข้าวไอเนี่ยเรียกว่าอะไรวะ
ไข่เจียวไข่ดาว
ไข่โปะข้าวเออไข่โปะข้าว
อ๋อ
ตึงตึงตึงแต่ข้าวเราไม่มี
ซื้อด้ว
เฮ้ยข้าวปั้นอาจจะใช้ข้าวปั้น
ย
ไหนเราลองเปิดดูซิ
ไหนดูซิ
เออมันอยู่ในไหนเนี่ย egg over
เอ็กโอไรอยู่ในหม้อ
อ๋อ ข้าวหน้าไข่ไงไอเนี่ยโอ
อ๋อ
อะไรวะโอยาโกะด้งปะเรียกว่าอะไรไข่ไข่ภาษาญี่ปุ่นอะ
อ๋อมันคือข้าวหน้าไข่อะฮะ
โอยาโกะด้งปะถ้าจำไม่ผิดอะเออข้าวหน้าไข่แบบญี่ปุ่นอะเออนี่นี่นี่ใช้ใช้หม้อในการทำใช้ไข่กับข้าวปั้น
อืม ไทย rice bowl ใช่แล้วแล้วก็ไข่
โอ้ย เยี่ยมยอด
เฮ้ยต้องลองทำแล้วเหรอ
เราไม่มีไข่อะขอไข่หน่อยดิ
เฮ้ยมาขอไข่แล้วได้ยังไงนะนายน่ะ
ขอไข่หน่อยไข่ฟองใหญ่ๆนะ
เอาไปแค่นี้แหละสองฟองไปแลกเอา
<laughs> ไฟไข่จิ๋วโอ้โห
<chuckles> ก็เขามีแต่ไข่จิ๋วเขากำลังจะไปแลกเหมือนกันเนี่ย
ไข่จิ๋วแบบฟองดูเลยอุ้ยทำไมดูไม่มีไข่
เอ้ยแต่วันนี้ข้าวปั้นไม่เปิดนะเธอมีข้าวปั้นไหมอ่ะ
ข้าวปั้นเรามีอยู่สองอันพอดี
โอ้ยขออันนึงสิ
<laughs> ข้าวปั้น
ขอหน่อย
อ่าให้ลองทำอันหนึ่งอะ
เออต้องอย่างนี้
มาแล้วครับโอยาโกะดง เราจะมาเสิร์ฟข้าวหน้าไข่กันนะครับต้องทำในหม้อนะเอ้า
อะ สวยแล้วเออได้ไหมเนี่ย
อ่ะใส่ไป <laughs>
<laughs> เขาจะทำได้หรือเปล่า
เฮ้ยได้
เขาจะทำได้ไหมได้เหรอ
นี่ไง
ก็คือวางวัตถุดิบก็ได้เลยเหรอว้าวน่ากินจังเลย
ข้าวหน้าไข่สไตล์ uke
อะทำแล้วเหมือนกัน
ใส่ไข่ดิ
เอ้าแล้วทำไมไข่ไม่ใส่เข้าไปอะใส่เข้าไป
เออ
เออคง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 
ไม่ปอกเปลือกด้วยนะดูดิ
คงคงโอ้
<laughs> ไม่ตอกไข่ด้วย
ได้มาแล้วนี
โอ้ยยาโกด่ ง
ข้าวหน้าไข่
เราจะยังไม่เอาไปขายนะครับเรานอนเลยดีกว่าเพราะว่าเราจะเทสไข่เจียวว่ามันกี่บาทนะเราใส่ไปแค่หนึ่งอัน
โอเคโอเค
นอนละ
มีตังค์เท่าไรจำยัง
หนึ่งเก้าศูนย์ห้าหนึ่งอ๋อราคาประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ เหรอโอ้โฮ
ร้อยแปดสิบเอ็ดใช่หนึ่งจานเท่ากับร้อยแปดสิบเอ็ดก็คุ้มอยู่นะข้าวไข่เจียวต่อไปเราจะเอาไอ้โอยาโกะด้งนี่มาขายเลยฮะเราจะลองขายอันนี้ดูนะฮะอ่าใส่ไปแค่หนึ่งอัน
พอได้อยู่นะ ให้โอเคขายคนเดียวแล้วกัน เขาเก็บไว้กิน <laughs>
จะอยากรู้ว่าเท่าไหร่เฮ้ยไข่เจียวอะเก็บไว้กินดีกว่านะเราว่าเฮ้ยร้านค้าเปิดแล้วเขียนขึ้นไปดูสิ
เขารอเก้าโมงครึ่ง เก้าโมงครึ่ง ถึงจะเปิด ตอนนี้ เก้าโมงอยู่
เขาถึงพอดีอะเก้าโมงครึ่งสิบวิ
ยังเนี่ย เธอมาถึงก่อนเวลาด้วย
<laughs> มาแป๊บเดียวเองเถอะนี่
มาถึงก่อนเวลาน่ะ
สี่สามสองหนึ่งศูนย์นี่กดได้แล้วนี่อ่ะนี่เฮ้ยแพนเค้ก
เฮ้ยแพนเค้ก
ว้า
<gasps>
วไหน
แพนเค้
แพนเค้กน่าจะต้องซื้อแป้งเนยแค่นั้นแหละ
ก ใช่ ๆๆ
แป้งเนยนมแป้งเนยนมชัวร์แป้งเนยนม
คิดว่าต้องซื้อ ไหนดูซิแพนเค้ก แพนเค้ก
แพนเค้กได้อยู่ในกระทะ
ใช่ค่ะต้องซื้อ ไม่ ซื้อแค่
แป้ง
แป้ง แล้วก็ต้องมีนมแค่นั้นแหละแล้วก็มีน้ำมัน
แป้งนมแป้งนมไข่น้ำมัน
แล้วก็มีไข่ ใช่แล้ว แป้งนมไข่
อุ้ยมันดูทำยากขึ้นอีกแต่มันเพิ่มแค่สามอะออมเล็ตเพิ่มเยอะสุดเลยครับ
แล้ว เอาแต่แป้ง
ไหนครับทำครับแพนเค้ก
เคครับ
อืมแพนเค้กเข็มมนิด
นี่ แพนเค้กอะแพนเค้ก
อีแพนเค้ก
เดี๋ยว ๆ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 ว้าว
<laughs>
หน้าตาดูน่ารับทานจังเลย ไหนดูซิ อื้อฮือ
มันเหมือนคุณไม้มันชอบยืนติดนู่นติดนี่แล้วมันไม่ไปสร้างต่อเถอะอันนี้มันไปติดอยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะเฮ้เดินเปื้อนเปี้ยนอยู่ในนี้เลย
ถ้าเขายังไม่กลับมาจุดบ้านเขาอะ เขา เขาคิดว่ามันน่าจะยังไม่เสร็จนะ
เหมือนว่ามันจะเสร็จแล้วนะ
จริงเหรอ?
ใช่เราต้องไปดูกันนะเรารอมานานมากอะถือกระคัดไปนั่งเล่นนะคือแบบมันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วแบบมันเหมือนแบบมันไปแปะไม่ได้เว้ยทุกคนเพราะว่ามันต้องแปะข้างนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบกว่าจะแปะอันนึงโคตรนานอะไรอย่างเงี้ยคือแบบนั่งรอนานมากกว่ามันจะเสร็จอะนี่ครับ
<chuckles> โอ้โฮ ใหญ่มากเลยอะโอ้
เอ บี ซี ก็เข้ามาอยู่แล้วนะฮะตอนนี้
อุ๊ย คนนี้คือใครอะ
วันนี้คือเมเยอร์เจม
Mayor Jamie
เจมมี่เจมจามเจมมี่อะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่รู้อ่านว่าอะไร
Jamie <laughs>
My two girls are so precious to me if you ever heard เออเหมือนเขาจะห่วงลูกสาวเขานะ
แต่ของเขาไม่ได้ขึ้นแบบนั้นนะแฮะ
เขาบอกว่านี่คือเมืองของฉัน นายจำได้หรือเปล่า เขาน่าจะเป็นเหมือนแบบผู้ใหญ่บ้านหรือประธานาธิบดีหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อ
เขาบอกว่าร้านของเขานี่เปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็คือวันนี้วันจันทร์เปิดแปดโมงถึงหกโมงเฮ้ยใกล้จะแปดโมงแล้ว
อีกแป๊บหนึ่ง อีกแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวนะ โจฮันมาทำอะไรที่นี่
เขาก็มาเที่ยวเล่นแหละ เป็นเรื่องปกติ
นี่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 มีคนอยู่ข้างบนด้วยเคนขึ้นมา ห้องนี้ไม่รู้มี
เธอมาแอบกินเค้กเหรอ ทำไมเค้กหายไป
มันแวงอยู่แล้ว
อ้าวเหรอ มันแบ่งอยู่แล้วเหรอ
นี่นี่นี่มีคนนี้
ไหน
โคลอี้ โคลอี้ นี่ มานี่ดิ
อ๋อ คือลูกสาวเขาถูกไหม?
เธออยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงโอ้สวัสดีจ้ะ
มันจะซน
Chloe
นี่ I love book and letter เฮ้ย เขาชอบหนังสือแล้วก็จดหมายนะ ที่นี่คือสั่งอ๋อ
อืม
เขามีนี่ไอเนี่ยที่ทำการไปรษณีย์ของเขาเนี่ยเออเปิดแล้วนี่ อันนี้ขายอะไรเนี่ยกล่องอะไรสักอย่างมันชื่อมันยาวทะลุจออ่ะมันอ่านไม่เห็นนะ
<laughs>
เขาขายแบบพวกหนังสือ
แล้วก็หนังสือแบบไกด์เออ
อ๋อเขาเป็นเขาเป็นไอ้นี่บรรณารักษ์ไลบราเรียนเนี่ยเออแล้วก็มีคนหนึ่งอ้าวอันนี้มันเจดนี่นะ
อ๋อ
นี่มันคุณหยก
เอ๊ะแล้วคุณ Mayor อยู่ไหนแล้วอะ?
ไม่ใช่อยู่ข้างล่างเอ๊เนี่ยเขาบอกว่าเขามี two girl เนี่ยอีกคนหนึ่งไปไหนนี่
นี่ไง เขา อะไรอะ Seed เป็น Seed อะไรสักอย่างไม่รู้ทุกคนเลยจออีกแล้ว
Stone seed nature seed มันคือ
Water Seed
เมล็ดอะไรอ่ะ
What the Water Seed
มี cow ด้วย
Zombie Seed
ซอมบี้เหมือนน่าจะเป็นไข่ spawn หรือเปล่าเอาไปปลูกแล้วก็จะเกิดเป็นตัวนั้นอะไรอย่างงี้หรอ
ใช่เหรอ โหดเกิน
Ender โหมีเยอะจัด
โอ้โฮแล้วดูราคา
มียันหนึ่งล้านอ่ะ
แล้วดูราคา โอ๊ย อันล่างสุดนี้ใช่สปริงไหม?
ฮะ
สปริงเกอร์อะ ไม่ใช่สปริงไหม?
ไม่ไม่แน่ใจ แสนห้า
ตอนนี้เขามีเงิน หนึ่งหมื่น <laughs> เขามีเงินหนึ่งหมื่น
เอาเป็นว่า เราคงไม่ไม่มีทางปั๊มเงินมารีวิวของพวกนี้ได้หรอกครับทุกคนเพราะว่ามันอยู่ในฤดูหนาวด้วยอ่ะ
ใช่ ไม่รู้ว่าปลูกได้เปล่า เออ เขาได้บอกไหมว่าต้องปลูกฤดูไหน ใช่ ไม่ได้บอก ก็น่าจะปลูกได้แต่
ตอนนี้เราหาลูกสาวอีกคนหนึ่งเขาไม่เจอ
ไม่รู้ว่าปลูกไปทำอะไร เขามีลูกสาว สอง คนเหรอ?
มั้งมันมีสองห้องอ่ะ
บ้า เอาจากคนเดียวก็ได้
เออตามนั้นแหละแต่เราคิดว่ามีสองนะแต่ช่างมันเถอะ
เพราะว่าคนเดียวอะ อ๋อ เห็นมีอยู่คนเดียว
ไงก็โปรเจกต์นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ไหม
ใช่แล้วทุกคน
เพราะเราสร้างทุกอย่างครบแล้วนะครับแล้วก็ไอ้ของที่เหลือเนี่ยที่เราไม่รีวิวเนี่ยมันต้องปั๊มเงินนานมา
<chuckles>
กแล้วมันฤดูเนี้ยมันไม่สามารถปั๊มได้แน่นอน
คือแบบยอดเงินมันเยอะมาก ใช่ ๆ ๆ ก็เลยไม่สามารถที่จะซื้อให้ดูได้นะคะทุกคน
ใช่นะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็ลอง
เออ
search ดูเอาแล้วกันนะครับตามชื่อของพวกมันอ่ะโอเควันนี้ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ ๆ ๆ
subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับเรามาดูกันว่า
ครับผม
โปรเจกต์หน้าเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับผมยังไงก็
ครับผม
ขอบคุณที่รับชมกันมาอย่างยาวนานนะครับรู้สึกว่าจะประมาณ สิบหก สิบเจ็ด part เลยนะสำหรับเกมนี้นะครับสำหรับโปรเจกต์ฟาร์มหรรษานี้ขอบคุณมากนะครับใช้ระยะเวลาประมาณถ้าอาทิตย์ละสองคลิปก็โอ้ประมาณสองเดือนได้อ่ะ สองสาม
ใช่
เดือนอ่ะ
ๆ ๆ ๆ
นะฮะโอเคก็ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ